สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับโบวี่อีกแล้วนะคะ วันนี้โบวี่จะพาลูกสาวไปให้อาหารเต่านะคะ ที่วัดประยูรนะคะ อันนี้นะคะเราก็ต้องซื้อมะละกอนะคะ กล่องละ 20 บาท วันนี้เราไปกับคุณพ่อนะ เราก็เอาที่เสียบมาด้วยนะคะ ใครที่อยากจะไปให้อาหารเต่าก็ไปได้เลยนะคะ อยู่แถวสะพานพุทธนะ เราก็เริ่มที่ใช้ไม้นะคะ หยิบที่มะละกอค่ะ แล้วเราก็ยื่นให้อาหารเต่าแบบนี้นะคะ ก็เป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่ไม่ได้ไปไหนก็มาเดินเล่นที่นี่ได้นะคะ ก็จะมีเต่าอายุหลายร้อยปีนะคะ หรือจะเป็นเต่าตัวเล็กนะคะ ก็มีให้เดินชมนะคะ แล้วก็มีวัดให้ไหว้พระด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ก็พาลูกนะคะเข้ามาได้นะคะ หรือว่าพาคุณพ่อคุณแม่มาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เต่าตัวใหญ่มากโบวี่ก็ให้ไปหลายชิ้นเลยค่ะ ลูกสาวโบวี่ก็ชอบใจค่ะ น้องเบลก็ชอบมากเลยนะคะ ที่นี่นะคะก็จะเป็น เขามอนะคะเนี่ยค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าเขามอนะคะ ก็มาดูได้นะคะ ที่นี่ก็ไม่ได้เสียค่าเข้าอะไรนะคะ ก็มีปลาด้วยนะคะ ก็ให้อาหารปลาได้ด้วยเนาะ นี่ค่ะ เป็นที่ไหว้พระก็มีนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย ไว้โอกาสหน้าโบวี่จะมาอีกแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะโบวี่ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมมาดูรถของโบวี่ด้วยนะ Suzuki Swift คันนี้นะคะ แต่งเต็มแบบนี้ที่ Suzuki บางบัวทองของเราที่เดียวนะคะ ดาวเริ่มต้น 39,999 บาท แต่งเต็มแบบนี้เลยค่ะ สนใจติดต่อได้นะ